ทำนายดวงชะตาไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวราศีมิถุน ปีนี้เป็นปีแห่งการทบทวนตัวเองและวางแผนอนาคตสำหรับชาวราศีมิถุน จะต้องมีการจัดการบริหารทุกอย่างให้อย่างเป็นระบบ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าและเบื่อหน่ายกับชีวิตเนื่องมาจากอิทธิพลของดาวเสาร์ ขอให้อดทนอย่าท้อ จะมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือไปศึกษาต่อต่างประเทศ ในช่วงครึ่งปีหลังคุณจะเริ่มมองเห็นแนวทางและเป้าหมายในชีวิตชัดเจนขึ้น ด้านการเงินยังคงมีความคล่องตัว มีโอกาสได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ หรือมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ส่งเสริม ดวงด้านความรัก คนโสดมีสิทธิ์พบรักคนมีเจ้าของ แต่ขอให้ดูให้ดี อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ คนที่มีคู่แล้ว ให้ระวังอย่าคิดออกนอกลู่นอกทาง จะเกิดปัญหาปวดหัวให้ต้องแก้ไขตามมาไม่หยุด ด้านสุขภาพ ควรหาเวลาไปตรวจเช็คสุขภาพ และหาเวลาเดินทางไปพักผ่อนบ้าง ข้อควรระวังจะมีเรื่องทำให้เจ็บเข้าไปในหัวใจ รู้สึกอึดอัด คิดอะไรไม่ออก มีคนนินทาว่าร้าย ขอให้ใช้ความอดทน ใช้สติปัญญาในการค่อยๆคิดแก้ไขปัญหานะคะ ทุกสิ่งจะผ่านไปได้ ในดวงมีเกณฑ์มีโชค มีสิทธิ์ถูกรางวัล เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ไปไหว้ขอพรกับพระแม่ธรณี และทำบุญด้านบูรณปฏิสังขรณ์หรือร่วมสร้างวัดสถานปฏิบัติธรรม จะช่วยส่งเสริม โชคลาภวาสนา ให้ดีและมีความมั่นคงขึ้นค่ะ